สวัสดีจ้า มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ
หลายอย่างหลายแนว
มีตำบักฮุ่งทอดไข่ใหม่ย่าเบิ่งแน่ย่าฟ้าวปูมาเอาบักฮุ่งว่าซั่นย่าละฟ้าวนำไข่ แซ่บเสย ผัดเส้นเสื่อมมันเด้อพี่น้อง เห็นบ่น้อ เห็นบ่น้อเห็นบ่น้อย่าเสื่อมมัน แต่ย่าบ่เอากะทิใส่
กิน
มีต้มหอยทอดปลา
อ๋อ ตกใจเบิด โอ้ย
ปู
ตอนออกกัน
ก็พ่อปอลงมือก่อนแล้ว
หิวข้าว
ผู้ใดโทรมาคะ
โอ้ตำหุ่งยำมาเบิดดอก เนี่ยเลย
แห้งหน่อยแห้ง
เนาะเบิดตัวก็ตกใจเหมือนกัน
เข้ม
หากว่าใต้ได้ยังก็ต่ำเนาะ
ปูฟ้าวหลายพี่น้องเอ้ยย่านบ่มืดอยู่ดอกเด้อ
หากว่าต่ำเนาะ
ถูกเลย
แล้วกินหลายอย่างหลายแนว
ปกตินี่ตำที่เลยเยอะได้ถ้วย
ทอดปลาพร้อมพี่น้อง
ตั้งหาร
<laughs> น็อตหัวขวัญไข่น้ำปลาเนี่ยน็อต
อืม
เอายับไปมือกลางดิพักออกเออ มีถ้วยจับ คีบไผ่คีบมันสินก็ได้เอามึงน็อต
อืม
อยู่ไม่มึงน็อตไปถึง มันไก่มันยือบ่ถึง มาเด้อพี่น้องเด้อ
ตำมึงขายบัวเขาว่า
ขายบ่ออกแล้วลุงมึงอันนั้นลุงมึงเห็ดเค็ม ยังเมื่อยอยู่เอาลูก
ป้อนเลย จักป้อนตาเบิดแล้วก็น้ำมัน
เมื่อยอยู่หลานก็ได้บ่ได้เศร้าจักเทื่อเศร้าแต่ยามกินข้าวพี่น้องบ่ได้แม่นบ่บอกเขาเศร้าเด้ แต่ว่าเขา เฮ็ดแล้วเขาก็เฮ็ด ไปโลดเขาบ่ได้ยาก ค่อยเฮ็ดค่อยไปเขาก็บ่อันนี้เขาก็แนวเขาเฮ็ดงานบ่เคยหยุดเนาะเขาจะหยุดแต่ตอนกินข้าว
ก็เลยกวาดเมื่อวานนี้จ้ะ ลืมกวน เอาไม่นำจ่ายให้พวก
มื้ออื่นจะสิได้หยังปั่นกิน ยากก็สิขึ้นยากก็มากินกินล้ำไรเขาก็สิบ่อยาก
ลาบเต้านะ
ลาบหนูเจ้าบ่เฒ่า ใส่หอมหลายๆ
กินน้ำเลย
ว่าแมงออกคัก
ไปกินนกอะไรเนาะ
ชื่อไฟนั่นบ่ว่า แมงโนกับแมงอันจักจัน
โอ้ยออกลายหรอ
มือไฟบ่แม่
มี
ไปซื้อหมอแบด
น่าอย่างเงี้ยมึงต้นแดงมันสอนนะ
มาคั่ว
มาแล้วไฟอันมาเสียบอัน
เนี่ย ก็อยากกินนั่นไม่นุ่งย่างก่อนนะเพราะว่าเขาใกล้ๆเลย
ไฟดอกไง
เอาเดี๋ยว
กล้ามันกินด้วยเว้ย
มีมันแดง มีไงล่ะ ปอด ไปเนี่ยโอ้ย
มีรู้สึกย่างเลาะบ้านมาเฮาตัว
จำแก้วเหมือนว่าเออ บ่ก็จะว่ารู้สึกหาว่า ปู่ย่าแล้วกวด
นี่แหละค่ะ เริ่มก่อไปอีกแล้วพี่น้อง ก่อแล้วม้างออกแล้วพวกไอ้นี่ ส่วนอาซามีตัง หมอเพิ่นก็มาฉีดยาให้แก้ไอ้พิษสุนัขบ้าเนาะค่ะ ย่าก็ขนไปฉีดหมด ฉีดหมดทุกตัวเนาะค่ะเนาะ ม้างออกแล้วพี่น้อง ม้างเลยตาก่อ ก่อแล้วก็เททับ พักสองอีกเนาะค่ะ ไอ้คาน ส่วนพ่อปอก็ไปเก็บรายละเอียด เดี๋ยวย่าสิไปส่องให้เบิ่งทางหน้า เพิ่นขึ้นไปเก็บรายละเอียดเทิงๆ ทาสีเนาะค่ะ ทาสี สีดำ ยังเป็นฮอยไอ้ย้อยยังบ่อันนี้อยู่ ทาแล้ว ทาแล้วลงมา มาลืมทานี่เพิ่นว่า ทาแล้วลืมทาสักสามอัน พอจะขึ้นไป แต่มาลงมากินข้าวค่ะเนาะ แดดคักคักพี่น้องเที่ยง แดดจนฮ้อนบ่อยากออกจากฮ่มเลย แต่ไคแต่เฮือนมานะนี่มันใกล้สวนยางเพิ่นเนาะ เวลาเข้าฮ่มมันสิเย็น ลมส่วยๆ เย็นค่ะพี่น้อง แต่ออกแดดก็ฮ้อน เอาคืออิ่มเร็วแท้ลูกหล่ะ บ่แซ่บบ่ <laughs> มีแต่แนวเค็มๆ เออ ยังบ่อยาก อยากก็จั่งกินใหม่ เซาก็บ่ได้เซาอันนั้นเด้อพี่น้องเอ้ย ไอ้ว่าแต่หยุดกะ กินแล้วกะพากันลงเฮ็ดงานโลดเด้ บ่พักบ่ผ่อนบ่หยังก็พักกะอันนี้อยู่ดอก อย่าบ่ต้องเร่งต้องเคี่ยวเด้อลูกเอ้ย เซาเมื่อยซะก่อน เป็นลมทั้งนั้นในหน้างานเด้ ป้าบ่ได้คุมเด้ เมื่อยก็หยุด เก็บนี่เนาะค่ะ ข้างทางนี้บ่ได้ทา บ่ได้ทาข้างนี้เนาะ ทาแต่ข้างทางหน้า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ